คลิปนี้นะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาล้านแปดนะคะ แล้วก็มืดมนหนทาง ไม่รู้จะคุยกับใคร ปรึกษาใคร หรือจะทำยังไงให้ชีวิตดีขึ้น คลิปนี้ครูพิกุลตั้งใจสร้างขึ้นมา เพื่อปลดล็อก เพื่อเปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างชีวิตใหม่ ให้กับผู้คนอีกมากมายที่รอคลิปนี้อยู่ ครูพิกุลอยากบอกว่าเทคนิคเคล็ดลับนะคะ ไม่ยากเลย อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใช่ไหมคะ อยากจะสร้างชีวิตใหม่ใช่ไหมคะ อยากหลุดออกจากวงโคจรที่แย่ๆตอนนี้ใช่ไหมคะ เทคนิคเคล็ดลับอันแรกค่ะ ปิดสื่อลบๆทุกสื่อ เลิกดูข่าว เลิกดูดราม่า เลิกดูอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจ หรือลดทอนพลังงาน 2 คิดบวกค่ะ พยายามคิดสิ่งดีๆ พูดสิ่งดีๆ ทำเรื่องราวดีๆนะคะ ลุกขึ้นมาค่ะ ไม่มีใครนะคะ ที่จะสร้างชีวิตให้ใครได้ เราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% ค่ะ ลุกขึ้นมาค่ะ เสกสร้างเนรมิตชีวิตเอาใหม่ เริ่มจากการเสพข้อมูลดีๆ ข่าวดีๆ เรื่องราวดีๆ เหตุการณ์ดีๆ ลุกขึ้นมาผลิตชีวิต สร้างชีวิต เนรมิตที่ชีวิตต้องการ ใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมทัก